เจริญพรค่ะคุณโยม วันนี้เป็นไงบ้างคะ รู้สึกอากาศหนาวหนาวร้อนร้อนๆก็ผ่อนคลาย หันกลับมาดูใจของเรานะคะ อากาศภายนอกมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ คือความไม่เที่ยง เช่นเดียวกัน อาการทางใจของเรามันก็แปรเปลี่ยนไป มันไม่เที่ยงเหมือนกันนะคะคุณโยม แล้วก็หัวข้อในวันนี้ ประเด็นหัวข้อเนี่ยโดนใจหลายๆคนแม้กระทั่งผู้พูดนะคะ <laughs> หัวข้อในวันนี้ก็คือ การอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งการที่เรามีสติรู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตนกับบุคคลทั้งหลายที่เราต้องพบปะ เจอกับเขาทั้งหลายเหล่านั้น สิ่งหนึ่งเนี่ย ที่เราจะต้องระลึกไว้เสมอเลยก็คือทุกคนมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ด้วยกันทุกคน แต่หากว่าเราเนี่ยไหว้เขาก่อน เราก็จะได้รับการตอบไหว้กลับมานะคะคุณโยม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทุกคนในโลกใบนี้ ไม่อยากเจอคนอื่นที่แสดงกิริยาที่ไม่ดีกับเราฉันใด เราก็ต้องแสดงกิริยาที่อ่อนน้อมถ่อมตน อย่างน้อยอานิสงส์ของการอ่อนน้อมถ่อมตน ก็มีหลายประการนะคะคุณโยม เช่น 1. ทำให้อยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ไม่มีศัตรู 2. ทำให้น่ารัก น่านับถือ น่าเคารพกราบไหว้ 3. ทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ 5. ทำให้ได้กัลยาณมิตร ที่ดี เพราะถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตน หากเราเผลอพูดอะไร คิดอะไร ทำอะไรไม่ดี เขาก็จะกล้าบอกกล่าวตักเตือนเราได้ 5. ทำให้สามารถถ่ายทอดคุณงามความดีจาก ผู้อื่น นั่นหมายความว่าการที่เราแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน ก็ย่อมที่จะได้รับการอ่อนน้อมถ่อมตน กลับคืนสู่มาเราฉันใดก็ฉันนั้น 6. ทำให้ได้ที่พึ่งทั้งภพนี้และภพหน้า นั่นหมายความว่าสัญญาใจที่เคยดีต่อกัน แม้เจอกันในวันหน้า สัญญาแห่งมิตรภาพ แค่เห็นรอยยิ้มเขา เราจะรู้สึก อิ่มใจอย่างบอกไม่ถูก นั่นหมายความว่าเราเคยเป็นมิตรที่ดีต่อกันมา 7. ทำให้ไม่ประมาทตั้งอยู่ในธรรม นั่นหมายความว่า ใจของเราที่เจริญสติมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ย่อมพบคนจิตใจสูงเพราะใจของเราเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งพระธรรม 8. ทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายเพราะผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนคือผู้มีสติสัมปชัญญะตั้งมั่นอยู่เสมอ ย่อมรู้เท่าทันจิตที่กำลังคิด ดีหรือคิดไม่ดี เมื่อเรารู้เท่าทันจิตเราก็ละอกุศลหรืออวิชชาได้ง่าย ทำให้ เราละอวิชชาได้ภพชาติใหม่เราก็ไม่มี สุดท้ายนี้หวังว่าทั้งผู้ ชม และ ผู้ บรรยายธรรม คงได้รับผลอานิสงส์ของการที่จะได้เข้าถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ได้โดยง่ายเจริญพรค่ะคุณโยม